ต้องทำฌานก่อนสี่ความเชื่อครูบาอาจารย์สอน
ฌาน ครับครับ ให้ อ่าก็ต้องให้ถึงฌานสี่ก่อนทำให้ได้ฌานสี่ก่อนแต่ความเป็นจริงของการทำสมาธิที่เราทำได้มานะ มันไม่มีใครรักษาฌานสี่ได้ตลอดหรอกเราก็ปฏิบัติเราก็ได้หนึ่งสองสามอาจจะสี่แวบๆก็ได้เนาะเพราะมันไม่มีทางนะเพราะว่ามันจะอยู่ได้
ฌาน ทุกอย่างมันไม่เที่ยง
ครับผมมันไม่อยู่อ่ะ
แล้วใครจะ รักษาได้ตลอด
ใช่ครับผม
ทุกอย่างมันไม่เที่ยงต้องฟังคำสอนพุทธเจ้าดีๆนะพระองค์บอกว่าทุกอย่างไม่เที่ยง
ครับ ครับ
ทุกสิ่งไหนรักษาสิ่งนั้นเป็นทุกข์
ครับผม
อ่าเราจะรักษาความไม่เที่ยงได้เหรอ
ใช่ครับผม
เออเราต้องเราต้องตีโจทย์ของคำสอนพุทธเจ้าให้ดีนะ
ครับผม
ก่อนที่เราเราต้องใช้คิดว่าเออการทำฌานเนี่ยให้สี่ให้ได้เนี่ยแสดงว่าปฏิบัติเพื่อความได้มาแต่พุทธเจ้าสอนให้เอาออก
ครับผม
มันขัดแย้งกันนะ
ครับ
เพราะสิ่งที่เราได้มาในเมื่อมันไม่เที่ยง ถูกไหมเหมือนเราได้เงินมาเนี่ย เราก็ต้องใช้ไปใช่ไหม มันเป็นของไม่เที่ยงอยู่แล้วเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ
ครับ
เพราะถ้าเราไปเชื่อในด้านเดียวด้านหนึ่งเราไม่มีข้อนี่เออมันขัดแย้งกับหลักคำสอนพุทธเจ้านะ
ใช่ใช่ครับผม
แล้วที่พอเราได้ฌานสี่ฌานสี่เนี่ยมันมีอะไรวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาเอกตาสี่ตัวนี้ต้องดับก่อนนะเขาเรียกว่าอารมณ์เดียว
ครับเป็นเอกตเอกตาอย่างเดียว
เออมันก็ได้แค่ความสงบ
เอกตาอย่างเดียวก็อยู่นิ่งๆซื่อๆอยู่เฉยๆครับ
ถูกไหม เออ แต่สิ่งที่พุทธเจ้าสอนเนี่ยครบองค์ห้า
ครับผม
วิ วิตกวิจารปิติสุข
ครับผม
อุเบกขา
ครับ
เปลี่ยนจากเอกคตามาเป็นอุเบกขา
ครับผมครับ
การวางเฉย
ครับ
แต่มีทั้งหมด
ใช่
ปิติสุขเอกคตา เอ้ยไม่ใช่อ่าวิตกวิจารคิดนึกตึกตองมีในมนุษย์ทุกคนเนี่ย
ครับ
เนี่ยยังยังนึกตึกตองได้ใช่ไหม เออ เนี่ยยังนึกได้ไหมล่ะ
ครับ
เออยังคิดได้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยมีในมนุษย์ทุกคนมีกินอาหารอร่อยมีความสุขได้
ครับ
นี่ไงแต่ไม่ยึดถือ เพราะมันมีเอกไออุเบกขารองรับ นี่ไงหลับตาก็สงบลืมตาก็สงบพุทธเจ้าท่านสอนผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่ใช่ผู้หลับไหลแต่ถ้าเอกคตาหลับไหลนะ
ครับ
เออมันปิดหูปิดตาหมดนะ
เพราะมันต้องนั่งสมาธิ
อืม เขามาแลบลิ้นใส่ยังไม่รู้เลยอ่ะ ถูกไหม
ครับ
อืมเผลอๆคนด่าก็ไม่รู้เรื่อง เพราะมันเอกคตาไง
ครับ
คนชมก็ไม่รู้เรื่องไม่รับรู้อะไรเลย เออพวกนี้เป็นพรหมนะแต่ยังไม่สำเร็จพวกนี้ยังขี้เป็ดนะ คุณเคยเห็นพรหมที่สำเร็จไหมด่าก็ไม่ยินดีร้ายฆ่าไม่ตายเคยเห็นยัง อืม ตามโรงพยาบาลน่ะแล้วก็หน้าอำเภออ่ะ เขาสำเร็จจนมีแปดมือ สีทองอลามทั้งตัวด้วย พวงมาลัยเต็มเลย ฆ่าไม่ตายได้นั่นน่ะ เอาไฟไปเผาก็ไม่ไหม้นะไม่ร้องไม่ร้องไม่เจ็บ นั่นน่ะเขาสำเร็จ เห็นไหมมันไม่เที่ยง
ครับ
นั่นแหละ เราเอามาพิเอามาวิปัสสนาไม่มีวิปัสสนาจริงๆคนยังเชื่อเรื่องสมถะ แล้วก็จะมาวิปัสสนา
ใช่ครับ
เป็นความเห็นผิดคำว่าวิปัสสนาจริงๆก็ไม่มีหรอก
ใช่ครับ
ผมจะบอก อืม
เราเร่งเราเร่งเร่งทำเร่งทำทำ
อืม
ทำยังไงมันก็ไม่มันก็หาจุดที่เราเอ่อที่เราจะสงบไม่ได้เพราะว่าเมื่อเราทำสมาธิหรือว่าเราเดินจงกรม
อืม อืมอืม
ช่วงเวลาเราทำนั้นเราก็จะมีความสงบ
อืม
แต่เมื่อออกจากสมาธิหรือออกจากการทำพวกนี้ มันก็เข้ามาอยู่ในโลกของความเป็นปกติของมัน
เออเออ
มันก็มีทุกอย่างมันก็มีทั้งรักโลภโกรธหลงมันก็มีครบหมดทุกอย่าง
เออ เออ อันนี้ชีวิตมนุษย์เลยนะ
ใช่ครับผม
แต่ตอนที่เราสงบพรหมนะ
เออครับ
เราเป็นพรหมอยู่
มันก็รู้สึกว่ามันมีความเบาสบายแต่พอออกมาอยู่ความเป็นจริงมันมีทุกอย่างอ่ะมันมีทั้งอะไรทุกอย่างหมดมีทั้งสุขทั้งทุกข์มีอะไรหมดทุกอย่างเอาแล้วแล้ว
อืม อืม อืม
แล้วเราจะทำยังไง
อืม
ก็พยายามศึกษา
ก็มีเราตลอด
เอ่อเรียนรู้
จะทำยังไง
ศึกษาเรียนรู้จาก เฮ้ยมันมันต้องไปดูอ่ะก็ดูจากคลิปดูจากอาจารย์ต่างๆดูจาก อาจารย์ต่างๆมาศึกษาตอนแรกผมก็ไปดูเห็นตอนนี้ผมมาดูของอาจารย์อื่นๆบ้างละ
คุณทำงานอะไรถามหน่อย
ผมเป็นอาจารย์ครับผม
อืมเพราะว่าดูจากบุคลิกคุณแต่งตัวต้องเป็นข้าราชการ
ครับผม
อืม แล้วไงต่อเล่าต่อเมื่อกี้
ก็ศึกษากับอาจารย์ก็ไปดูคลิปของอาจารย์อุดรบ้างเนาะ
อืม
เราไปดูอาจารย์กล้วยบ้างอะไรบ้างก็เฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่าแบบนี้
อืม เฮ้ยอย่าไปหาว่าเขาเขาก็ใช่ของเขา
ไม่ใช่หมายถึงว่า เราเนี่ยไม่ใช่
เหรอ
อ่ะหมายถึงว่าเฮ้ยเราเนี่ยทำไม่ใช่นี่
อืม อืม
เขาก็ยังทำเขาไม่ได้ไปไป ไปทำแบบเราเลย
อืมอืมอืม
เขาไม่มีไปนั่งสมงสมาธิเราก็ผมก็มาดูว่า
อืม
เฮ้ยใช่เหรอ
อืม
ก็ไปดูเขาพยายามอ่านเรียนรู้หลังจากนั้นผมก็มาดูของอาจารย์
อืม
ตอนแรกก็ดูของอาจารย์สักพักหนึ่งแล้วผมว่ายังไม่ใช่เนาะ
อืม
ผมก็ยังยังยึดติดอยู่กับรูปลักษณ์ของอาจารย์อยู่
อืม
แล้วผมก็ดูสักพักหนึ่งผมก็ไม่ดูผมก็เปิดมาดูของอาจารย์เราอื่นใหม่ก็พยายามทำ ช่วงก่อนหน้านี้ก็พยายามเร่งปฏิบัติเร่งปฏิบัติเดินจงกรมทุกวันทุกเช้าเพราะว่า
อืม
พอเราทำปฏิบัติแล้ว เรามีเราสบายใจ เราเบาตัวตอนเช้าแล้วก็ก่อนไปทำงานเราก็
อืม
ปฏิบัติทุกเช้าก่อนไปทำงานเราก็มีความรู้สึกว่าเออเรา วันหนึ่งมันมันมันรอดไปวันๆเนาะพูดง่ายๆ
อืม
คือมันเบามันสบายก็ทำงานได้อย่างมีสติอะไรต่างๆนะครับผมมันก็ทำให้แล้วก็สภาพแวดล้อมก็ดีขึ้นอะไรต่างๆก็ดีขึ้น
อืม อืม
แต่ว่ามันก็ มันไม่ใช่อ่ะ
อืม
มันไม่ใช่เพราะว่ามัน ถ้ามันถ้ามัน ถ้ามันดีจริงมันก็ต้องหลุดสิมันก็ต้องหลุดพ้นสิ
อืม อืม
มันก็ต้องไม่ใช่ว่าเอ้ยพอเรา อ่าพอเราหยุดทำมันยังเป็นอยู่มันไม่ใช่
อืมอืม
อาการเนาะ
อืม
แล้วก็ โดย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 พฤติกรรมส่วนตัวแล้วเราเราก็เป็นคนอารมณ์ร้อน
อืม
เป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้วแล้วก็ อารมณ์ร้อนอย่างเงี้ย มันก็เฮ้ยอารมณ์เราก็ยังร้อนอยู่นะ
อืม
แต่ว่าก็ก็ยังมีมีมีการปฏิบัติอยู่
อืม
มันก็สามารถระงับเอาอารมณ์ได้อยู่ในระดับหนึ่ง
อืมอืมอืม
ก็ถือว่าเออมันก็ดีอ่ะ
อืม
ดีอยู่แต่ว่าเฮ้ยมันต้องแก้เราได้สิ
อืม
มันต้องแก้สิ่งเหล่านี้ได้สิเนาะเพราะว่ามันต้องแก้สิ่งเหล่านี้ได้แต่กับ
ใช่ อืม
มันไม่ใช่ก็
อืม
ก็ฟังไปฟังก็มาฟังของอาจารย์นี่แหละพอมาฟังของอาจารย์แล้วก็จะเห็นว่าให้มองให้สังเกตว่า อ่าอารมณ์ทุกอย่างมันเป็นเรื่องปกติ
อืม
ที่มันมีอยู่ ที่มันเป็นอยู่ก็เห็น ก็เห็นทุกอย่างมันสภาวะทุกอย่างก็เป็นเรื่องปกติ ก็เห็นก็มองต้นก็เห็น เห็นอาการอย่างที่อาจารย์เพิ่งเล่ามาเมื่อกี้ก็เห็นอาการ
อืม
เห็นอาการของตัวเราว่าเราเนี่ยเหมือนจะมาเนี่ย มันก็มีอะไรกีดกันเรา
อืม
พยายามสกัดไม่ให้เรามา
อืม
แต่ผมก็เป็น มุ่งที่จะมาผมก็จะต้องมาให้ได้
ผมถามคุณเดี๋ยวเพราะว่าคลิปนี้มันจะออก
ครับ ครับ
คือคุณก็ คุณเรียนจบอะไร จบ ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก
จบปริญญาเอกครับ
ปริญญาเอก เนี่ยผมจะบอก ผมไม่เคยหลอกลวงใครนะฮะ แล้วคุณ คุณคงไม่คุณคุณที่คุณมาหาผมเนี่ยผมมีการ ปัจจัยค่าปลดล็อกคุณรู้กติกา
เข้าใจครับผม
อ่าแล้ว คนระดับมีจบปริญญาเอกเนี่ยผมต้องไปนั่งหลอกผมจบป หกนะผมบอก เออผมต้องไปนั่งหลอกคนระดับปริญญาเอกนะผู้กำกับยังมาหาผมเลยอ่ะ อืมแต่ไม่ได้มาจับผมนะ พาพาแฟนภรรยาเป็นพยาบาลมาส่งธรรมะ เออแล้วเขาจะมาเขารอก่อน เออ อืม
ผมไม่ผมผม ผมก็สอนคนมาเยอะนะครับ
อืม
สอนทั้งปริญญาโทสอนทั้งปริญญาเอกนะ
อืม
ผมผม ผมจบปริญญาเอกวิศวะนะครับ
อืม
อันนี้ แล้วก็สอนทั้ง นั่นแหละนักศึกษาสอนทั้งอะไรทั้งหมดนั่นแหละ
อืม อืม
แต่ผมไม่ได้คิดเรื่องนี้ครับเพราะว่าเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องกับเรื่องการเรียนการสอนทางโลกครับผม
อืม อืม ใช่ใช่ ไม่บางทีมันมีคนที่ ว่าเหมือนจะผมจะไปหลอกลวงเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยลูกศิษย์ผมมีระดับจบออกมาจากเมืองนอกก็มีนะอเมริกาคุณจิ๊บนี่ไม่ใช่ธรรมดานะก็จบคุณลุงจงนั่นก็ฟังผมหลุดนะ
ครับ นั่นแหละ
นั่นก็จบอเมริกาเป็นครูบาเป็นอาจารย์สอนมหาลัยดังๆด้วยแกแปดสิบกว่าแล้วตอนนี้คุณอุ้มที่มาขับรถเนี่ยก็จบจากอเมริกานะ
ครับ
แม่ชีสาวิตรีเนี่ยจบจากอังกฤษนะ
ครับ
เออทุกคนผมไม่เคยหลอกใคร แต่คือพูดไว้ให้มันชัดเจนคือทุกคนมาหาผมเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการภายในเขาต้องการค้นพ้นจากวัฏฏะ เออมันไม่มีการมาหลอกลวงกันหรอกไม่มีใครโง่หรอกถูกไหมฮะ
ใจเราอ่ะเราต้องต้องต้องวางใจของเราเองว่า
อืม
ก่อนที่ผมจะมาผมก็ต้องศิโรราบแล้ว
ครับใช่
ต้องยอมศิโรราบแล้วว่าเฮ้ยเราเชื่อเขาแล้วเมื่อเรามีความเชื่อเขาแล้วเราต้องเราก็มา
อืม อืมอืม อืม
ถ้ามาด้วยความไม่เชื่อเราจะมาทำไม
ใช่อืม
ครับแต่ว่าผมก็ต้องการรู้ว่าเฮ้ย ไล่ตัวดื้อผมอยู่ข้างในเนี่ย
อืม
อาจารย์จะปลดล็อกยังไง
เออแล้วคนระดับเนี้ยคนที่มีความรู้จบปริญญาเอกมันไม่ใช่จะเชื่องกันง่ายๆนะคนที่สายปัญญามันจะต้องฟังก่อน
ครับ
เออต้องเทียบเคียงมาก่อนด้วยเหตุผลก่อน ถูกไหม
ครับ
ไม่ใช่ว่าเอออย่างนั้นเขาก็หลอกกัน หมดดิ
ครับ
ผมไม่ต้องทำอะไรหรอกผมไปนั่งดูหมอดูก็ได้ อาชีพง่ายๆไม่ต้องใช้พลัง
ครับผมคือ
อืม
คนเราจะมันถ้าคนเรามันหลอกกันน่ะ
อืม
มันอยู่ไม่ได้หรอกครับ
ใช่
หลอกกันอยู่ไม่ได้หรอกมัน
อืมอืม
เผยแพร่ไปมันอยู่ไม่ได้หรอกครับ
อืม <laughs>
ผมผมไม่เชื่อหรอกว่าเงินแค่นี้ แล้ว เขาหลอกน่ะแล้วเราจะทำให้ผม ทำให้ผมจนลงแต่ถ้าว่าผมสามารถปลดล็อกได้ ผมว่ามันมีมีอะไรที่มากกว่านั้นครับผม
ผมช่วยคนฟรีผมก็เคยช่วย
ครับผม
ทุกอย่างผมทำมาหมดแหละแต่ผมทำอย่างนั้นบ่อยไม่ได้
ครับ ผมเข้าใจอาจารย์ครับเรื่องแบบนี้ผมเข้าใจมากเลยครับ
อืม จริงๆแล้วผมอะทำไมไม่มีแม่งเศรษฐีแม่งมา support ผมวะ แล้วผมจะช่วยคนฟรีทั้งหมดผมไม่ต้องมานั่งวุ่นวายกับเรื่องพวกนี้อาจารย์จะทำยังไงเดี๋ยวผมจัดการผมดูแลผมทับ support หมดเลยอาจารย์ช่วยคนฟรีหมดเลยนะได้
ครับ
เออแต่ทีนี้มันไม่มีเราต้องทำเองนึกไหมฮะ ผมยังเคยคิดเรื่องพวกนี้นะ มีคนมาเคยมาคอมเมนต์ด้วยนะ ว่าทำไมไม่สอนเขาฟรีๆเอาธรรมะมาหากิน อ่า เดี๋ยวอ่าสิ่งดีๆก็เข้ามาเองมีคนมาพูดกับผมอย่างนี้นะ
ครับ
ผมทำมาแล้วนะผมบอกว่าอ้าว คุณมาสั่งผมอย่างเงี้ย คุณดูแลผมไหมล่ะ เออ บ้านผมก็ต้องเช่าคุณ support ผมหมดทุกอย่างไหมแล้วผมจะทำอย่างที่คุณพูด เออผมจะไม่เรียกร้องใครแต่คุณต้องดูแลผมนะ ทุกอย่างนะสิ่งที่ผมต้องรับผิดชอบ ถ้าพูดถ้าทำไม่ได้มึงอย่ามาพูดกับกูมึงอย่ามาสั่งกู ผมพูดอย่างนี้เลยผมคอมเมนต์ตอบไปเลย กูรู้ว่ากูทำอะไรอยู่ อืม
ครับ
เนี่ยผมก็พูดอย่างนี้มันหายต่อมเลย เออมันต้องเอาความจริงพูดไงมาสั่งเราอย่างนั้นอย่างนี้เออ ถูกไหมฮะคุณจะทำมันกินได้ไหมล่ะ ฮะได้ไหม เออถูกไหมถ้าคุณไม่ทำงานเนี่ยคุณนั่งอยู่เฉยๆข้าวจะมาหาไหม พระยังต้องไปบิณฑบาตเลย แค่นั้นแหละเราต้องมองมุมกลับเราต้องใช้สมองขี้เลื่อยของเราเนี่ยทำให้มันเป็นเลื่อยอย่าเอาเป็นขี้เลื่อย
อย่างน้อยๆก็
<laughs> ใช่ไหมล่ะ
ครูบาอาจารย์ก็ต้องรักษาธาตุขันธ์เหมือนกันครับ ต้องมีอะไร support เข้าใน
ผมไม่เคยรักษาธาตุขันธ์ ผมมีแต่ทำลายธาตุขันธ์ เออผมดื่มไวน์นะ เออมีคนมาถามผมทะลึ่งนะ อาจารย์มีเมียไหมมี เออผมไม่เคยโกหกนอนกับเมียไหมนอน
ใช่ครับ
เออ เออมันด้วย
มันมีอยู่คลิปนึงเขาด่าอาจารย์เละเลยแล้วก็ดูว่าอู้ตายนะบาปกรรม
เออ อืม
มันคนละเรื่องกันครับ
อืม
ใช่
เขาด่าแบบ
คนละ
ใช่
เขาว่าเยอะ
เรื่องมากเลยเรื่องนี้
มีคลิปนึง
ก็ผมพูดตามความจริงแล้วมันผิดอะไรผมทำผมผิดมรรคเหรอพุทธเจ้าก็พูดเรื่องมรรคมีองค์แปดใช่ไหมผมผิดตรงไหนอ่ะ เออจะให้ผมไปโกหกไว้กูไม่มีเมีย มันเป็นไปได้แต่ก็กูรู้อยู่อ่ะมึงถามกูก็ตอบอ่ะเออแล้วผมอันนี้ผมหมั่นไส้ผมเติมไปอีกนะเนี่ยกูว่าจะมีเมียน้อยอีกห้าคนเนี่ยแล้วกูจะผลิตลูกอีกร้อยคน พอใจยัง
ที่มันมีมันมีหมดทุกอย่าง
อืม
เพียงแต่ว่า
คนมันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติที่คนทั้งสรรเสริญและนินทา
อืม เพียงแต่ว่าเราจะเห็นมันชัดเจน
โอ้ยมันมีไอ้คนหนึ่งนะตามจิกผมเลย ไอ้ห่านี่แม่งเมื่อไหร่มึงจะตายสักทีวะกูเปิดขึ้นมากูก็เห็นมึงตลอดเลย <laughs> เมื่อไหร่มึง
เจอแต่อาจารย์
ชิบหายแล้วกูทำอะไรให้มึงวะเนี่ย เออ
เดี๋ยวไม่แน่สักวันเขาจะอาจจะมากราบอาจารย์ครับ
เออ เออแต่ผมให้อภัยหมดนะ
<laughs> ติดตามเรื่อยๆ ครับ
คือคนเราเขาบังความจริง คือความคิดของเขามันบังธรรมเขาดังสัจจะความจริงที่ผมพูด แต่วันเมื่อไหร่เขาสำนึกผิดเนี่ย เขาเขายอมกลับมาเนี่ยความจริงก็ปรากฏให้กับเขาเลย คือผมไม่เคยเอา บุญเอาบาปเอานรกสวรรค์ไปยัดให้ใครนะคุณทำสิ่งใดคุณได้ของตัวเองอยู่แล้ว เออทำดีก็ได้ดีถูกถูกไหมฮะเออแต่บางทีผมหมั่นไส้ผมก็ด่า อืมแล้วแต่อารมณ์ จังหวะนั้น คือไอ้บ้าเอ้ยกูก็ทำของกูมึงดูทำหาอะไรวะดูแล้วมึงก็มาด่ากูเออเมื่อสงสัยมันเป็นกรรมของผมนะ ที่ผมชอบด่าคนนู้นคนนี้ <laughs> เออ ก็ดีแล้วแหละสมน้ำหน้ามัน สมน้ำหน้าตัวเองนี่แหละ ชอบด่าเขาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนลักษณ์ใหม่รูปลักษณ์ใหม่นะทีนี้ผมจะไม่ด่าใครแล้ว
ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้เพราะเป็นอัตลักษณ์ของอาจารย์
นะ ไม่ ไม่ผมจะเริ่มลด ลดลดลดสเปคตรงนี้ลงเพราะว่ามันทำมาจนชินแล้วมันต้องค่อยๆ drop ลง
ไม่ไม่ได้หรอกเป็นแบรนด์อาจารย์มันเป็นแบรนด์ของอาจารย์
ไม่ไม่ด่าแล้วไงคือลูกศิษย์ลูกหาเราก็เยอะ
มันก็ผิด มันก็ผิดแบรนด์นี่ครับ
เออคือคือจะพูดแต่เรื่องไปทำแบบนี้มันผิดนะคุณมันไม่มันไม่ใช่หรอกพุทธเจ้าคือเราเรื่องแบบนี้มันจะได้ลดการเกลียดชังลง อืม
อาจารย์ครับลองลองด่าผมหน่อยครับ
เออ
ผมจะรู้สึกไง
โหยเธอเตรียมตัวมาขนาดนี้อาจารย์ไม่เคยด่าลูกศิษย์นะจะบอกนะถ้าไม่มีเหตุปัจจัยลูกศิษย์ที่มาอยู่ด้วยเท่านั้นถ้าทำอะไรผิดผมถึงด่านะผมผมก็ไม่ได้เชิงด่าแล้วผมจะผมจะเป็นคนพูดแรงอยู่แล้วแต่ผมผมจะพูดที่ในคลิปแค่นั้นเอง แต่ทุกคนมาหาผมเนี่ย ผมบอกได้เลย ทุกคนรักผมเพราะอะไรผมไม่เคยด่า ผมไม่เคยพูดคำไม่ดี นะฮะผมผมแสดงในจอเฉยๆผมคัดเอาไอ้ ไอ้เขาแรดอะ เขาควายมันมีสองใช่ไหม เฮ้ยแรดมันมีสองไหม
หนึ่งหนึ่ง
มันมันแล้วแต่พันธุ์ครับอาจารย์
หนึ่งใช่ไหม ฮะ
มันแล้วแต่
เออเอาเอาพันที่มันมีอันเดียวอ่ะ อืม <laughs> เนี่ยเอาแบบนี้
นอแรดนอแรดเขาเรียกนอแรด
อืมนั่นแหละคัดไม่งั้นเราไม่ไหวถ้าเราไปสร้างสตอรี่ดีๆนี่โอ้โหบรรลัยการช่างเลยนะกุ๊กไก่ ขนาดผมพูดจาแบบนี้คนคนก็อยากหลุดพ้นนะนะ คือตัวข้างในอ่ะตัวภายในเขาอ่ะมันจะตอบเขาเอง
พอพอมันกระแทกแรงๆอ่ะแล้วมันก็จะเห็นอารมณ์ไงถ้าถ้าจริงๆแล้วมันเห็นนะ
อืม อืม อืมอืม
แต่เขาจะจับได้หรือไม่ได้เท่านั้น
นั่นแหละเทคนิคมันอยู่ตรงนั้นแหละ
คือคืออารมณ์มันมันมันผม
อืม
ผมว่าอย่างนี้คือผมเนี่ยเป็นคนที่เวลากระทบเลยมันจะตีขึ้นมา
อืม
ใช่
มันใช่ไหมครับอาจารย์เด่น
อืมใช่
มันขึ้นมา
มันเห็นแล้ว
ขึ้นตีขึ้นมาแบบเนี้ย
อืมผมก็เป็น มันร้อนวูบวาบวูบวาบเลย
ครับครับมันขึ้นมาแบบเนี้ยไอ้ตัวนี้ใช่ไหมนี่ตัวนี้มันใช่ไหมนี่
เออ มันทั้งตัวตัวความสุขเหมือนกันเวลามันดีใจก็แต่มันอาการต่างกันตัวเดียวกัน
ครับ มันขึ้นปุ๊บขึ้นมาตีขึ้นมาแบบเนี้ย
เออ เออนั่นแหละพลังงาน
อืมนั่นนั่นแหละคือว่าเฮ้ยมันเป็นแบบเนี้ยผมก็ว่าเออมันน่าจะใช่นะ
เออ เออ
แล้วผมจะทำยังไงกับมันเนาะ
เออ
ทำไมทำยังไงกับมัน
ทุกอย่างเป็นมันหมดแหละ
อืม
มันควบคุมไม่หมดน่ะ
พอมัน
ตัวเนี้ย
มีอารมณ์นี่แบบโมโหนี่โกรธนี่โอ
อืม้
ยิ่งแต่ ขึ้นขึ้นมาบ๊อบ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 ขึ้นมาแบบเนี้ยเอ้เราจะทำยังไงกับมัน
อืมอืม พุทธเจ้าตรัสไว้ว่าผู้ที่มีราคะมาก โทสะมากก็บรรลุธรรมได้เพราะในขณะที่บรรลุธรรมเนี่ยการขณะที่จะเกิดปัญญาเนี่ยมึงไม่มีทั้งโลคะมันไม่มีทั้งราคะโทสะมันเป็นจิตตั้งมั่นในขณะจิตเดียวแล้วเห็นความจริง นึกออกไหมฮะมันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นถ้ายังโกรธอยู่เนี่ยมันบรรลุธรรมไม่ได้หรอก
อืม
ก็ตอนนั้นมันยึดติดตรงนั้นอยู่
ครับ
อ่าจิตมันยังไม่ตั้งมั่น ในขณะที่ตั้งมั่นขณะเสี้ยววินาทีเดียวมันมีอยู่ห้าอย่างที่จะไม่สามารถทำให้เราตั้งมั่นมันเป็นตาบาป ตัวเนี้ย หนึ่งฆ่าพ่อสองฆ่าแม่สามฆ่าพระอรหันต์สี่ยุยงสูงให้ขอกแตกคอกันห้ากล่าวตู่พระเจ้า อ่าคือคือว่าว่าร้ายท่านนั่นแหละว่าท่านไม่ดี นั่นแหละนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ มีกรรมห้าอย่าง นอกนั้นบรรลุธรรมได้หมดเลย กรรมห้าอย่างเนี่ยทำไมมันถึง ถึงเกี่ยวกับการ ทำให้เป็นเป็นตาบาปแล้วไม่สามารถบรรลุธรรมได้หนึ่ง พ่อเป็นผู้ ให้โครงสร้างเรา ถูกไหมให้เรามีชีวิตแม่เป็นผู้คลอด บิดามารดาพระอรหันต์ผู้ท่านสำเร็จไปแล้ว แล้วพระอ่าสงฆ์ที่เขากำลังเดินเส้นทางเนี้ย ไปยุยงสงฆ์ให้เขาแตกคอกันทะเลาะกันน่ะ เออ นั่นแหละเขาก็เดินเส้นทางเดียวกับตัวเองอ่ะมันบัง สี่ กล่าวร้ายพุทธเจ้ากล่าวตู่พุทธเจ้าอย่างเงี้ย พุทธเจ้าท่านเป็นผู้เป็นศาสดาเป็นผู้สำเร็จ นี่กรรมห้าอย่างที่ปิดเลยนะ ต่อให้คุณฆ่าคนตายมาร้อยศพพันศพเหมือนองคุลิมานก็หลุดพ้นได้ เพราะองคุลิมานก็ไม่ได้เป็นจิตใจที่หยาบมาตั้งแต่แรกแต่ถูกอาจารย์หลอก นะฮะมันมีเหตุในสำนักนั่นแหละ เออเพราะความรักอาจารย์เชื่ออาจารย์แต่อาจารย์แม่ง มันคิดคิดไม่คิดชั่วกับเทวไอ้กับ ไอ้นี่
ลูกศิษย์
เออกับอ่าองคุลิมาน
ใช่
แม้แต่ เทวทัตก็มาอยู่กับสำนักพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็รักหมดเลยแต่สุดท้ายก็ไปยุยงสงให้แตกคอกันเห็นไหม พยายามตั้งกฎกติกาทุกสิ่งทุกอย่างพุทธเจ้าทั้งหมดพุทธเจ้าไม่ไม่เอา เออเพื่อจะสร้างตัวตนขึ้นมาเนี่ยแล้วสุดท้ายมันก็มีความคนในกลุ่มของพุทธะเนี่ย สาวกหลายๆนี่ก็มีความเห็นไปทาง ทางอ่า เทวทัต เพราะเทวทัตนี่หนึ่งมีคุณวิเศษสอง เคร่งครัด แล้วพวกที่ไปทางพุทธะนี่ไอไปทางเทวทัตนี่ เป็นพวกพราหมณ์ที่เป็นส่วนใหญ่คนที่ยังเข้าไม่ถึงความจริงมหากัสสปะเป็นกษัตริย์ อ่า อานนท์นี่ก็เป็นอ่ามหากัสสปะนี่เป็นเศรษฐี อ่าอานนท์นี่เป็นเชื้อสายกษัตริย์ใช่ไหมคนพวกนี้เขาจะอยู่กับพุทธเจ้า อ่าแต่พวกพราหมณ์เนี่ยโดยพื้นฐานของเขาแล้วเนี่ยพวกพราหมณ์ผู้ฤาษีเนี่ยเขามีตัวกิเลสหนาอยู่แล้วตัวตัวรู้ตัวตัวที่มันเป็นกิเลสอ่ะ อ่าการที่จะเข้าถึงพุทธเจ้าจริงๆเนี่ย มันจะต้องยอมต่อพระองค์ทั้งหมด แล้วพวกนี้บางคนมันมาเนี่ย มันแฝงตัวเข้ามา คนเยอะแยะก็เหมือนผมนี่แหละ ผมก็มีปัญหาเรื่องลูกศิษย์เยอะแยะเพราะบางคนเหมือนมาช่วยมาอ้อนวอนผมมานู่นมานี่เข้ามาแต่สุดท้ายก็ ทำลาย ทุกสิ่งทุกอย่างผมไม่ได้คิดคดอะไรหรอกผม ไม่เคยหวาดระแวงอะไรหรอก แล้วผมก็มีหน้าที่สอนธรรมะแต่เหตุมันก็เกิดในสำนัก เออมันมีเรื่องละเหงละหองกัน ทุกอย่าง เออ มันก็เป็นอย่างนี้ที่ไหนก็เหมือนกันแหละองค์กรไหนก็ ไม่ต่างกันมันก็มีทั้งคนดีคนเลวเนาะแม้แต่ธรรมะชั้นสูงคนที่มันไม่ถึงมันก็เลวได้ ถ้าคนมันถึงจริงๆเนี่ยมันไม่นั่นหรอก อืม
ทำไม่ได้
มันไม่มีตัวตนแล้วอ่ะมันไม่เก็บไม่จำอะไรมันก็มันไม่ยึดอ่ะ
มันก็ไม่บอกไม่อะไรค่ะ
เออนั่นแหละ โอเค ก็ เดี๋ยวเราคุยกัน